ฉันจำได้ ว่าเธอเป็นคนปล่อยมือฉันจากเรือนั่น เธอต้องการฆ่าฉันเหมือนที่เธอเคยพยายามฆ่าฉันแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำเมื่อเดือนก่อนไง
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำนะคุณไม่มีหลักฐานอะ
ดิฉันคือทายาทที่แท้จริงของคุณเอกริน
แกมันเป็นลูกชาวประมงจนๆคนหนึ่งเท่านั้น แกมาใช้มายาหลอกล่อลูกชายหน้าโง่ของฉัน แล้วมาอ้างสิทธิ์กุเรื่องจะเอาสมบัติของคุณเอกลินน่ะสิ
คุณภาวินี คุณต่างหากที่กุเรื่องหลอกทุกคน คุณต่างหากที่โกหกทุกคน คุณทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะเอาสมบัติของคุณพ่อ แม้กระทั่ง ฆ่าคน
แกเอาอะไรมาพูดฮะ
เมื่อ 25 ปีก่อน ในวันที่คุณพ่อ พาครอบครัวไปล่องเรือ คุณจงใจทำฉันกับแม่ต้องตกทะเลตายไป เพื่อที่คุณจะแย่งเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง
เหลวไหล ไม่เป็นความจริง แกคิดว่าแกจำได้เหรอว่าแกคือคุณหนูลูกของคุณเอกลินน่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนนั้นคุณหนูอายุแค่ขวบเดียวต่อให้มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้เขาไม่มีทางจำอะไรได้หรอก
ค่ะ ดิฉันจำไม่ได้ แต่คนที่จำได้ คือแม่ของดิฉัน
แม่แกตายแล้ว แม่แกตายไปแล้วแกจะเอาคำพูดของคนตายมาอ้างเอาผิดฉันงั้นเหรอ มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอนางฟ้าใส
ดูเธอมั่นใจเหลือเกินนะภาวินี ว่าฉันตายไปแล้ว
คุณดุจดาว เป็นไปไม่ได้ คุณตายไปแล้วนี่
เมื่อ 25 ปีก่อน เธอพยายามฆ่าฉัน แต่ฉันก็รอดมาได้ แล้วทำไมถึงคิดว่าครั้งนี้ ฉันจะต้องตายด้วยฝีมือเธออีก
แต่คุณ
แปลกใจมากนักเหรอ ฉันจำได้หมดทุกอย่างนะ ฉันจำได้ ว่าตัวฉันเป็นใคร แล้วเธอเป็นใคร ฉันจำได้ว่าเธอเป็นคนปล่อยมือฉันจากเรือนั่นเธอต้องการฆ่าฉันเหมือนที่เธอเคยพยายามฆ่าฉันแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำเมื่อเดือนก่อนไง
ไม่จริงฉันไม่ได้ทำนะคุณไม่มีหลักฐานอะ
ถ้าฉันไม่มีหลักฐาน ฉันไม่กล้ามาที่นี่หรอกภาวินี
ตำรวจพบเนื้อเยื่อของใครบางคน อยู่ในเล็บของคุณตรีคณา พวกเขากำลังจะพาคุณไปสอบสวน คุณไม่รอดแน่คุณภาวินี
พวกแกอย่าเข้ามานะเฮ้ยพวกแกหายไปไหน
แม่ ทำอะไรอะแม่
อย่ามาขวางนะ
แม่ ผมขอร้องนะครับแม่อย่าทำอย่างนี้
อย่ามายุ่ง อย่าตามมานะ จริงทิ้งให้หมดเลย
แม่ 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 แม่เดี๋ยวแม่
คุณตำรวจคะ คุณภาวินีเพิ่งหนีไปตะกี้นี่เองค่ะ
แม่คุณมีญาติหรือใคร พอจะให้ที่หลบซ่อนได้บ้างหรือเปล่า
ไม่มีนะครับ
จ้ารายงานทุกหน่วยทราบ ตั้งด่านสกัดจับ อย่าให้คุณภาวินีหนีออกนอกกรุงเทพไปได้
ครับสารวัตร
01เรียก02 ว2เปลี่ยน 01เรียก02 ว2เปลี่ยน ให้ทุกหน่วยสกัดจับรถยนต์ผู้ต้องสงสัย นิสสันสีขาวเลขทะเบียนส4 ทฐาน1122กรุงเทพมหานครเปลี่ยน
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียวได้ความรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน คงเป็นฟ้าลิขิตเส้นทางเดิน